What is it for me นะคะ เวลาเราจะเสนอคอนเทนต์หรือเนื้อหาอะไรต่างๆนะคะ เราต้องคิดก่อนนะคะว่าเราให้อะไรจากคนที่เราจะนำเสนอและเป็นลูกค้าผู้มุ่งหวังเรามั่งนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเนื้อหาต่างๆที่เราเสนอไปไม่มีประโยชน์อะไรกับเขาเลย ไม่มีคุณค่าอะไรเลย เราก็จะนำมาซึ่งไม่ได้การตลาดที่เยี่ยมยอดนั่นเองนะคะ ระบบทรงพลังของครูเจนนี่นั้นนะคะ จะสอนไว้หมดเลยนะคะว่าเราจะทำวิธีไหนบ้างที่จะทำให้การเสนอและได้ผลลัพธ์ที่เยี่ยมยอดนะคะ ระบบนี้จะช่วยสร้างรายชื่อนั่นก็คือการทำ sales funnel ใช่ไหมคะ เมื่อเราได้รายชื่อของพวกเขาแล้ว รายชื่อหลาย ๆ คนก็บอกว่าเป็น list เนี่ยคือ money ใช่ไหมคะสำหรับกูรูของต่างชาติที่เขาสอนครูเจนนี่มา แต่ครูเจนนี่จะสังเกตเห็นเลยว่ารายชื่อทุกอันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเงินให้เราหมดนะคะ คือเขาแค่อยากจะมาดูว่ามันเป็นอะไรบ้าง คือเฉย ๆ กับข้อมูล แต่อยากจะรู้อยากจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นรายชื่อที่เราจะสร้างคุณค่าได้ก็คือรายชื่อที่เขาเนี่ยได้ประโยชน์จากเราเต็มที่ และช่วยแก้ปัญหาเขาได้อย่างเยี่ยมยอด ดังนั้นเขาถึงแบบว่าจะติดตามอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอในการที่เราให้คุณค่าเขาทางบทความหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆ นั่นเองนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆต้องรู้วิธีใช้ระบบให้เป็นนะคะ หลังจากที่เขาเคลื่อนทัพมาที่ sales funnel ของเราแล้ว เราก็ต้องให้คุณค่าอย่างต่อเนื่อง แก้ปัญหาของเขาได้อย่างเยี่ยมยอดนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะปิดการขายสร้างรายได้ในที่สุดนะคะ ก็คือการที่แบบว่าเราเสนอเสร็จเราได้ตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้เงินมาทันทีเลยนะคะ ถ้าคนที่ใช้ระบบแบบนี้เป็นนะคะ ดังนั้นการที่เพื่อนๆได้เรียนรู้ระบบทรงพลังพวกนี้นะคะ มันจะช่วยต่อยอดผลลัพธ์ต่างๆ ในการสร้างรายได้มากเป็น สิบ เท่าเลยนะ จากคนที่มีแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นถึง พันเปอร์เซ็นต์ได้ แต่เราต้องรู้วิธีในการได้กลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มที่ได้ผลมากที่สุดนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าเสนอต่อไปเขาเป็นแบบไหน เราต้องมาวิเคราะห์ให้ถูกหมดเลย แล้วเราก็จะต้องรู้จักวิธีใช้ email marketing ในการที่จะเป็นเหมือน auto response นะคะ ในการที่จะติดตามผลเขานะคะ เราก็จะต้องมีเกณฑ์นะคะ พวกนี้จะเป็นระบบ เอ ไอ ที่ช่วยเรา แต่เราก็ต้องใช้สมองของมนุษย์ของเราในการดูด้วยนะคะ ว่ารายชื่ออันไหนที่หมดอายุแล้ว อย่างเช่น คือเราตามเขาเนี่ยอย่างสม่ำเสมอให้คุณค่ามา เจ็ด อีเมลแล้ว แต่เขาก็ยังไม่คลิกตามที่เราวางแผนการไว้ เราก็ต้องเซตให้เป็นนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะครูเจนนี่จะมีสอนไว้หมดเลยนะคะ ในคอร์ส Online Branding Blueprint ของครูนั่นเองนะคะ ครูเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ในการที่ทุกคนที่เป็นมือใหม่นะคะ สนใจในการสร้างธุรกิจแบบใหม่นี้ แล้วก็เอาระบบพวกนี้มาช่วยได้อย่างมากมายเลยค่ะ เพราะธุรกิจอันนี้นะคะ ระบบพวกนี้สามารถใช้ได้กับธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเครือข่าย หรือว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ เมื่อก่อนครูก็ขายบ้านนะคะ เป็นนายหน้าเหมือนกันนะคะ ซึ่งอุปสรรคก็มีอยู่เยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบว่าไม่ใช่ native speak ที่นี่ใช่ไหมคะ บางครั้งการที่เราจะไปเสนอขายโดยตรงด้วย accent ที่เรามีนะคะ บางครั้งเขาฟังเราไม่เข้าใจเนี่ย จะรู้และก็เห็นได้เลยว่าถึงคนคนนั้นจะอยากซื้อบ้านจากครูแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาแบบเฮ้ยทำไมเราต้องมาซื้อกับยายคนนี้ด้วย หรือคนที่เป็นภาษาอังกฤษอเมริกันเหมือนกันเขาก็จะเลือกคนนั้นด้วย แต่พอครูมีระบบนี้มาช่วยนะคะทำให้อะไรต่างๆ ง่ายขึ้นเลยค่ะ ดังนั้นเพื่อนๆต้องรู้นะคะว่าวิธีที่จะเสนอให้เรา มีตัวช่วยเป็นเครื่องมือเป็นเลขาส่วนตัวในการที่จะทำให้ธุรกิจของเราสำเร็จได้มากขึ้นเนี่ยควรจะเอาพวกนี้มาทำอะไรและมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะครูเจนนี่ก็อยากให้เพื่อนๆลองเข้าไปลงทะเบียนนะคะเรียนคอร์สฟรีก่อนนะคะก่อนที่เพื่อนๆจะมานั่งดูว่าเอ้ยครูให้อะไรบ้างและ step ต่อไปก็คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยลงทะเบียนไว้เพื่อเป็นคนวงในในการเรียนคอร์สออนไลน์ Branding Blueprint นะคะเพราะว่าในคอร์สนั้นจะรวมแบบสุดยอดทักษะทุกอย่างนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถสร้างรายได้ออนไลน์ได้คือเราหาทำเลทองออนไลน์ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะถ้าเรียนจบคอร์สนี้การันตีเลยเพื่อนๆจะได้ผลลัพธ์แบบ ultimate รวมยอดไว้ในนั้นหมดเลยนะคะยังไงก็อย่าลืมคลิก register เข้าไปเรียนฟรีในคอร์สเรียนฟรีอันนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆรายละเอียดต่างๆก็จะอยู่ในนั้นหมดนะคะแล้วก็จะได้ฟรีลงทะเบียนเข้าไปเป็นกลุ่มวงในที่ครูสามารถจะเข้าไปตอบคำถามอื่นๆที่เพื่อนๆอาจมีเพิ่มเติมได้นะคะ